ตัดเขาเนี่ย โอ้โหจับให้เดี๋ยวไปนี่แล้ว
เดี๋ยวเนี่ยแหละ เดี๋ยวส่งลุงผู้ยิ่งใหญ่
เน้นเน้นเน้น
จะเอาคนไหน
แค่ตัดปลายก็พอ
ลุงพ่ออะไรเอาให้เต็มที่
นี่นะส่งกันเติมตาเลยเนาะ
แบก
นี่เขาไม่ต้องอาบน้ำนะอาบ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวตอนขึ้นเสมาข้างบนให้แบ่ง
ถ้าเรา
ใหญ่กว่าลุง
นะต้องควรจะไปฉีดไข้หวัดใหญ่ไว้ก่อน ฉีดไข้หวัดใหญ่สักเดือนนึงแล้วก็ฉีดโควิด
ไป
จะกันอยู่กันเลย ไข้หวัดใหญ่ไม่ติดยา
เฮ้ยแล้วไม่อาบน้ำหน้ากันเหรอ
เขตเนี่ยไม่อาบไม่ได้เลย
อาบเดี๋ยวเสร็จนี่โกนผมอาบเลยรอแป๊บนึง ไถหัวแล้วอาบทีเดียว
ไข้หวัดใหญ่ได้เดือนก่อน
อาบทีเดียวแล้วก็น้ำใส่โอ่งตัก เดี๋ยว เริ่ม
โอเคโอเคเตรียมไปแล้ว
ก็เตรียมเครื่อง
ตัดคนไข้กับไข้ โอ้โหไก่นี่ไม่หมู น้อยๆก็
เดี๋ยว
ผู้ใหญ่เขาไม่บอก หมดโกนหมดคิ้วเคิ้วไม่เหลือหูก็ไม่เหลือ
ไปดิไป
พอไปบวชก็ไปที่นั่น
ไปขึ้น เป็นครัวเลยนะ พรุ่งนี้อาบ
เอาหูเลย เอาหูไว้
ปกติต้องอาบวันนี้ถ้าเป็นแถวบ้านอาบวันนี้ธรรมดาอยู่เพื่อที่แต่ต้องมีชุดถ้าจำไม่ผิดให้เป็นชุดนาครองไว้เพื่อจะขอขมากับ พระอาจารย์ก่อนแล้วก็ใส่ชุด
ท่านบอกว่าตัด
ก็ใส่ชุดธรรมดาแต่แล้วก็เปลี่ยนชุดธรรมดา ก็คือตอนเรียนก็ไปขอขมา
เอาแล้วได้แล้ว
เอาไปห่อ
เอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโกนให้เสร็จแล้วใส่นี่
เอา เดี๋ยวแม่
เอา
ใส่ไว้
เอาเบอร์
นวดเนิด
นวดแค่คน
เรียบเลย
เอาแล้ว ทำดีๆ จับหัว ด้านนี้ล่างก่อน ล่างก่อน
แค่เราเปลี่ยนขึ้นบวชเฉย
อาจารย์มันไม่ได้เลยนะ
พอแล้วแค่นี้พอแล้ว นวดต้องเอามีดโกนมีดโกนไม่ออก
เนี่ยพี่น้องกันเลย
เออนั่นมันก็พี่กับน้องมันก็พี่กับน้องนะไอ้นี่มันโกนนะ ไอ้นี่พี่ไอ้น้องน้องไอ้นี่พี่ไอ้น้องน้อง
ไอ้คนโกนพี่ไอ้คนโกนน้อง
ไอ้คนน้องก็โกนน้อง
เออ นาคอันนี้พอโกนหัวไปแล้วจ้ำม่ำเลยอ่ะ
หลวงพ่อเอาแค่นี้แหละหลวงพ่อ
แค่นี้เลยนะ จ้ำม่ำเลย
มันนั่งคู่กับพ่อมันไม่คู่แฝดเออ
เผาเลยนะ
ลุงเฮ้ยจำไม่ได้ไหมเดี๋ยวพึ่งขอแป๊บนึงนะเขามีคู่เราต้องเยอะนะ
มี
ได้ลูกใหญ่
ก็ยังงงกันอยู่เนี่ย
ได้เลยค่ะ
เหรน บวชเหรน
เขามีคู่เรา
อุ้ยนี่ก็โกนทุกเดือนเดือนจะให้โกนด้วยอ๋อเดี๋ยวก็จะให้คนไปโกนด้วย
แล้วคิ้วเขาต้องโกน โกนโกน หนวด ทำไมมันจะเล่นลุงมันดูเขาเต็มแท้ อันนู้นผมยาว
ว่าเล็กน้อยสิ
ตั้งมาอยู่แล้วนี่ เอาเฉพาะคิ้วนะ
เอาคิ้วข้างเดียวพอ เออก็ส่วนทั้งนั้นแหละตอนแล้ว นี่ ต่อไปก็คนนี้ ต่อไปก็คนนู้น
เรียกมาทีเดียวเลย
ต่อไปคืออีกสอง
โน่นคนเล็กโน่นนาคเล็ก
นายองค์เล็ก
คนนี้นะบัวบัวจะต้องหาแกหาอะไร
ต้องหมดโควิดจริงๆอ่ะ
สั่น สั่นเลย
เหนียวเหนียวไปหมอนั่นน่ะโกนผมไม่เข้าน่ะ ได้หมดแล้วเหรอ
นิมนต์หลวงพี่ครับ
ไม่มีเวลา
เที่ยงแล้วของตัดก็เป็น
เอานั้นไปเก็บไปตรงไหนก็ได้
ไอ้เนี่ย
เอาอันนี้ไปตัดอันนั้นมันไม่ค่อยดี
ไอ้แม่ไอ้แม่ไอ้พ่อแม่มาเนี่ย
ล้างหัวกันทีนึง ยกมาไม่ได้ยกมา ไปล้างหัวแล้วไปห้าลงหัว ก็จะเอา จะตันให้
คิวมาแล้ว
ทำแล้ว
รถพ่อดังมากเลย
พ่อทุกคนลง มีคิวมีคิวคิวเยอะไปแล้ว คิวไม่มีไม่เป็นไร
ถอยถอยให้ถ่ายภาพ
ผมไม่ใช่
เอาลุงถอยหน่อยนิดนึงค่ะนั่นมีสากอีก แม่
แม่ไปเลย
ชีวิตชาติมีเหมือนมีสูตรจะแกะ
พ่
อกนคิ้ว กนคิ้ว
แล้วบัว ห่อไว้ทางบัวเลยเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละทั้งหมดนะ
พ่อกนคิ้ว คิ้ว
คิ้วยังไม่โกนเลย
เก็บไว้ยังไงเขาไม่ฝาก เก็บไว้แต่ผงไฟยังอยู่เลย
ป้ามาเปลี่ยนเอามาป้า
ไม่เก็บไว้ไหม ไม่รู้กัน
ไม่รู้ว่าป้าเปลี่ยน ตัววิกวงสุวรรณมันขันคุ้นๆนะ โอ้ยแม่ เธอก็ไม่ถ่าย
อะไรนี่แหละดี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  มันได้ผลงานลองดูสิผลงานเขตผลงาน
ฝากลิงไว้ต้น
กาฟิลผลงานเพื่อนนิ่งนะ
รถติดแป๊บเดียว
ดูซิใครมันจะ
สวยกว่ากัน
ผลงาน
ผลงานใครพอจะส่งเข้าประกวดได้บ้าง แม่ธรณีพระแม่คงคา
ติ๊ดติ๊ดไปทางเนี้ยติ๊ดเนี่ย
เนี่ยไว้ตรงนี้เนี่ย เนี่ยไว้ตรงต้นไม้เนี่ยไอ้ต้นพุทธเนี่ย
ลูกไฟเนี่ยไว้ตรงนี้
เนี่ยเป็นลูกๆที่เนี่ย
มีซอกมีอะไรอยู่ด้วยนะติ๊ดเอ้ย
เนี่ยทางยายนี้ให้ขาคนอยู่
ใส่ไว้ในซอกทางฝั่ง
ลิงมันจะล้วงลิง
ลิงจะล้วง
ไม่ได้โกน
นั่นแหละดอกพุธนะ พุทธรักษานั่นแหละ
ลังฤาษี
มาวัดมาวัดครับ ลงมาคุยกับลูกตะพวน
ไว้เร็วๆแบบ